สวัสดีครับ ครูยุบนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอรมและครนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องตัวประกอบของจำนวนนับนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวประกอบของจำนวนนับว่ามันคืออะไรนะครับ ตัวประกอบของจำนวนนับเนี่ยจะหมายถึงจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับจำนวนนับกันก่อนว่ามันคืออะไรนะครับจำนวนนับก็คือจำนวนที่เริ่มตั้งแต่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับจำนวนนับที่เริ่มแต่จากหนึ่งเป็นต้นไปก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแสดงว่าจำนวนนับที่น้อยที่สุดของเราก็คือหนึ่งนะครับอ่านักเรียนต้องจำไว้ให้ดีนะครับว่าคือจำนวนนับของเราจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการหาตัวประกอบของจำนวนนับกันนะครับ ข้อแรกเลยก็คือหาตัวประกอบทั้งหมดของ สิบแปด เรามาดูว่ามีวิธีการหายังไงนะครับอ่าเนื่องจาก สิบแปด นะครับ สิบแปด ของเราหารอ่าก็บอกว่าหารได้ลงตัว หารด้วยอะไรครับ ก็คือจำนวนนับที่น้อยที่สุดก็คือตัวแรกเลยก็คือหนึ่งอ่าสิบแปด หารหนึ่งได้ สิบแปด อ่าอันนี้นะครับนักเรียนต้องจำให้ได้จำนวนนับใดก็ตามหารด้วยหนึ่งจะได้ตัวมันเองเสมออ่าในที่นี้ สิบแปด หารด้วยหนึ่งก็จะต้องได้ สิบแปด นะครับอ่าหนึ่งแล้วต่อไปก็เป็น สอง สิบแปด หารสองได้ลงตัวไหม สิบแปด หารด้วยสองเนี่ยได้ลงตัวหรือไม่อ่าเราถ้าจะง่ายๆก็เราต้องสูตรคูณแม่สองถ้าเจอ สิบแปด แสดงว่าหารได้ลงตัวแต่ถ้าไม่เจอก็แสดงว่าหารไม่ลงตัวอ่าท่องไปเลยก็จะได้สองคูณเก้าได้ สิบแปด แสดงว่า สิบแปด หารด้วยสองอ่าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เก้า ต่อไป สาม เราก็ต้องสูตรคูณแม่สามไปเหมือนเดิมนะครับก็เป็น สิบแปด หารสาม ได้ลงตัวผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หก อ่าต่อไป สี่ ลองท่องสูตรคูณแม่สี่ไปนะครับ อ่า สี่มันไม่ลงตัวใช่ไหมครับ เพราะว่า สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า เป็น ยี่สิบ มันไม่มี สิบแปด ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องเขียนนะครับ เราจะเขียนเฉพาะตัวที่หารได้ลงตัว นะครับ ต่อไปไม่ห้า มีไหมครับ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ อ่า ไม่มีอีกแล้ว เราก็ข้ามไป ต่อไปแม่หก อ่า แม่หก สิบแปด หารด้วยหก อ่า ก็คือ สาม เพราะว่า หก คูณ สาม ได้ สิบแปด นะครับ ต่อไป แม่เจ็ด อ่า เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ไม่มี ต่อไปแม่แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ เอาไม่มีอีกแล้ว ต่อไป แม่เก้า อ่า แม่เก้า ได้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สอง นะครับ อ่า ต่อไปเลย เราก็ต่อไปเรื่อยๆ จาก เก้า ก็เป็น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และตัวสุดท้ายก็คือ สิบแปด ว่าได้ไม่ได้ นะครับ อ่ะ เราลองดู สิบ ได้ไหม สิบสอง ยี่สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง ยี่สิบ ไม่ได้ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง ไม่ได้ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ไม่ได้ สิบสาม ไม่ได้ สิบสี่ ไม่ได้ สิบห้า ไม่ได้ สิบหก ไม่ได้ สิบเจ็ด ก็ไม่ได้ ตัวสุดท้ายที่มันจะได้ก็คือ ตัวมันเอง อ่ะ ก็คือ สิบแปด คูณด้วย หนึ่ง นะครับ ได้ สิบแปด แสดงว่า สิบแปด หาร สิบแปด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนึ่ง นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนึ่ง แสดงว่า จำนวน อ่ะ ตัวประกอบของเรานะครับ ก็จะมีแค่นี้ นะครับ เวลาเราเอามาหารเนี่ย เราเอาเฉพาะ ตัวเลขที่น้อยที่สุดจนถึงตัวมันเองแค่นั้นนะครับ ไม่ต้องเอาเลขอื่น เพราะว่ามันจะหารไม่ลงตัวแล้วแน่นอนนะครับ อ่ะ แล้วเราจะตัวเราจะรู้ยังไงว่าตัวประกอบของ สิบแปด มีอะไรบ้าง ก็คือเราจะเอาส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คือ ตัวประกอบทั้งหมดของมัน อ่ะ แสดงว่ามี หนึ่ง มี สอง มี สาม มี หก มี เก้า และ สิบแปด นะครับ อ่ะ เราจะได้แล้วว่าตัวประกอบทั้งหมดของ สิบแปด ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ตัว นะ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยว เราลองดูตรงนี้นะครับ ข้อสังเกตนะ ข้อสังเกต ลองดูนะครับ อันนี้ผลลัพธ์ อ่ะ ตัวหาร กับผลลัพธ์ หารด้วย หนึ่ง ได้ สิบแปด หารด้วย สิบแปด ได้ หนึ่ง อ่ะ เห็นอะไรไหม อ่ามันจะเป็นคู่ เป็นคู่อยู่อ่าอันนี้สอง เก้า เก้า สอง อ่านี่ก็เหมือนกัน สามหก หก สาม อ่า พอเห็นไหมครับ แสดงว่า เวลา เราหาได้หนึ่งตัว เราจะได้ อีกหนึ่งตัว โดยทันที ก็คือเราหาตัวแรกได้ เราก็จะหาตัวสุดท้าย หาตัวที่สองเราก็จะรู้ตัวรองสุดท้ายนะครับ อ่าลองดู เดี๋ยวคุณลองเขียนไว้นะครับอ่าสมมุติเราหาหนึ่งมาได้ แสดงว่าเรารู้หนึ่ง หนึ่งมันได้สิบแปดตัวสุดท้ายของเราคือสิบแปด ต่อมาเรารู้สองอ่าเรารู้สอง ตัวรองสุดท้ายของเราก็คือเก้า อ่าต่อมาเรารู้สาม ตัวต่อมาก็เป็นหก แล้วมีเลขอะไรระหว่างกลางไหมครับ อ่าไม่มี เห็นไหม น้องหาแค่สามตัวนี่สามตัวนี้ น้องก็จะได้สามตัวหลังแล้ว น้องไม่ต้องหาทุกตัว นะครับ นะ อ่า เดี๋ยวเราลองไปดูในตัวอย่างที่สองกันนะครับ อ่าตัวอย่างที่สอง หา ตัวประกอบของยี่สิบห้า อ่าเนื่องจาก ยี่สิบห้า หาร อ่าจำนวนนับที่น้อยที่สุดก็คือหนึ่งได้ยี่สิบห้า อ่าเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ เรารู้ตัวแรกเราก็รู้ตัวสุดท้ายแสดงว่าเราก็รู้ ยี่สิบห้าต้องหารด้วยยี่สิบห้า อ่าคำตอบมันจะสลับกันอ่านี่หนึ่งได้ยี่สิบห้าอันนี้ยี่สิบห้าก็ต้องได้หนึ่ง ต่อมาดูแม่สองครับ อ่าแม่สองอ่าเราก็ตั้งเลยยี่สิบห้า สอง สอง หนึ่ง สอง ลบกันเหลือศูนย์ ดึงห้าลงมา สอง อะไรได้ห้า อ่าได้แค่สอง สอง สี่ ลบกันเหลือหนึ่ง เหลือเศษหนึ่งแสดงว่า ยี่สิบห้าหารด้วยสองไม่ลงตัวนะครับเราจะไม่เอาสอง นะครับต่อไปสาม สาม ได้ไหมเอ่ย อ่า หรือถ้าจะง่ายๆเราไม่ตั้ง อ่าเราจะไม่ตั้งหารใช่ไหมครับ น้องก็ต้องสูตรคูณไปนะครับ สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด อ่ะไม่มีไม่มีต่อไปเป็นแม่สี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ อ่า สี่ หก ยี่สิบสี่ ต่อไป สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ไม่มีอีกแล้วนะครับ แสดงว่าแม่สี่ไม่ได้แม่ห้าอ่าเราก็ต้องสูตรคูณแม่ห้าไปเลยนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ได้ ยี่สิบห้า แสดงว่า ยี่สิบห้า หารด้วย ห้า ได้ลงตัวผลลัพธ์ของมันก็คือ ห้า อ่าน้องเห็นตัวนี้ไหม ห้า ห้า มันย้อนกลับแล้ว แสดงว่า อ่าแสดงว่ามันจะไม่มีตัวอื่นแล้วที่หาร ยี่สิบห้า ได้ลงตัว แสดงว่าคำตอบ หรือตัวประกอบของเราทั้งหมดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้า และ ยี่สิบห้า นะครับ จะได้แค่สามตัวนี้นะ อ่ะ ต่อไป อ่ะ ตัวอย่างที่ สาม นะครับ ตัวอย่างที่สาม จงหาตัวประกอบของ สี่สิบสอง อ่ะ เราก็เริ่มเลย สี่สิบสอง หารด้วย หนึ่ง ก็จะได้ สี่สิบสอง อ่ะ เมื่อกี้กูบอกแล้วว่า ถ้าเรารู้ตัวแรก เราก็จะรู้ตัวสุดท้ายก็คือ สี่สิบสอง หารด้วย สี่สิบสอง ก็คือ หนึ่ง นะครับ ต่อมา สี่สิบสอง ไปหาร สอง ลองดูครับ ตั้ง สี่สิบสอง หารด้วย สอง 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 สี่ อ่า ลบกันเหลือ ศูนย์ ดึง สอง ลงมา สอง หนึ่ง สอง ลบกันเหลือ ศูนย์ อ่า ถ้าเศษ ศูนย์ เศษเป็น ศูนย์ แสดงว่ามันหารลงตัวนะครับ เราก็จะได้ว่า สี่สิบสอง หารด้วย สอง ได้ลงตัว ผลลัพธ์ของมันก็คือ ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะ ก็คือเป็น ยี่สิบเอ็ด อ่า ครูบอกแล้ว รู้ตัวหนึ่งก็จะไปรู้อีกตัวหนึ่ง ก็คือผลลัพธ์ของมันนั่นเอง ก็จะหารลงตัวได้เหมือนกัน ก็คือ สี่สิบสอง จะต้องหารด้วย ยี่สิบเอ็ด ได้ลงตัว ผลลัพธ์ก็คือ สอง อ่า สามบ้าง สามบ้าง ลองดู อ่า สาม สี่สิบสอง ตั้ง หารด้วย สาม สาม หนึ่ง สาม ลบกันเหลือ หนึ่ง ดึง สอง ลงมา สาม อะไรได้ สิบสอง สาม สี่ สิบสอง ลบกันเหลือ ศูนย์ อ่ะ เหลือ ศูนย์ แสดงว่าลงตัวนะครับ ก็จะได้ สี่สิบสอง หารด้วย สาม ได้ลงตัว ผลลัพธ์ที่ได้อยู่ตรงนี้ ก็คือ สิบสี่ อ่า แสดงว่า สี่สิบสอง ของเรา ก็ต้องหารด้วย สิบสี่ ได้ลงตัวเหมือนกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สาม มันจะเป็นคู่กันอยู่แล้วนะครับ ต่อไป สี่ อ่า ลองดู สี่ อ่า สี่ บ้าง สี่สิบสอง หารด้วยสี่ สี่หนึ่งสี่ ลบกันเหลือศูนย์ดึงสองลงมาสี่อะไรคูณกันได้สองไม่มีนะครับได้ศูนย์แสดงว่าเศษเหลือสองแสดงว่าด้วยสี่ไม่ลงตัวนะครับ ต่อไปห้า ห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าไม่มีนะครับ ไม่หก หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดเป็นสี่สิบสองเอาลงตัวแสดงว่า สี่สิบสองหารด้วยหกได้ลงตัวเป็นเจ็ด อ่าก็เป็นสี่สิบสองก็ต้องหารด้วยเจ็ดได้ลงตัวก็คือหก อ่ะมันวนกลับมาแล้วใช่ไหมครับ มันวนกลับมาแล้ว อ่าเนี่ยครึ่งหนึ่งของเราคือตรงเลขหกพอดี ครึ่งล่างของเราคือเลขเจ็ดแสดงว่ามันจะไม่มีตัวอื่นแล้วยกเว้นแค่นี้นะครับแสดงว่า ตัวประกอบทั้งหมดของเราอยู่ตรงนี้นะ ตัวประกอบของเราทั้งหมดอยู่ตรงนี้ อ่าตัวประกอบของเราก็คือมีหนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดอ่าและก็ สี่สิบสองนั่นเอง นะครับ ลองดูนะครับตั้งแต่ สามตัวอย่างที่ครูให้มานะอ่ามีสิบแปดอ่าน้อง ดูดีๆอ่ามียี่สิบห้า อ่ามีสี่สิบสอง น้องสังเกตเห็นอะไรบ้างเอ่ย อ่า เราจะรู้ว่าหนึ่งกับตัวมันเองเนี่ยในทุกข้อเลยเห็นไหมหนึ่ง ตัวมันเอง หนึ่งตัวมันเอง จะเป็นตัวประกอบ นะครับนะเราจะได้ว่าหนึ่ง แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยจะเป็นตัวประกอบ นะครับ นะ จำไว้เลยว่าหนึ่งและก็ตัวมันเองจะเป็นตัวประกอบเสมอนะครับ อ่านะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ